โอ้โหเป็นไอหัวล้าน
เออ ใจน้อยปะเนี่ย
เฮ้ย
ใจน้อยด้วยพี่ป้างเรียกผมว่าพี่ป้างแล้วกัน
โห
ได้เลย
ภารกิจนี้ผมจะเป็นพี่ป้างนะครับผม
นะนะ เฮ้ยโอ้ยไอหมวกก็รอว่ะ สรุปมีผู้หญิงคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
คุณจัดคนนี้นี่เขาเป็นทหารครับจากอังกฤษถ้าได้ผมจำไม่ผิด
อืม เนี่ยเรามีหน่วยข่าวกรองเห็นไหมครับ เรามีข้อมูลดี
ผมขอลองเป็น ตัวนี้บ้างดีกว่า
แล้วก็มีคุณอีธาน
อ้าวทำไมเปลี่ยนกันแล้วอ่ะ
อ่าคุณจะเป็นคนไหนคุณจะเป็นคนไหนคุณจะเป็นคุณแดเนียลใช่ไหม
ผมเป็นพี่ป้างครับพี่
พี่ป้างคืออันไหนอ่ะ
ๆคนนี้แหละไอหัวเม่งเนี่ย
ผมเองนี่ไง
นั่นน่ะเหรอ
นี่เลยครับ
ผมจะ
อันนี้คือแบบด่านใหม่นะครับอันนี้แบบว่า
นี้เราจะไปกันที่
ไม่เคยมาก่อน
เมืองที่ชื่อว่าเยรูซาเล็มคือเราจะไปล้วงลึก ถึง วอร์ดที่ชื่อว่า ศัลยศาสตร์สมองนะฮะ
น่าจะแบบว่า ศัลยกรรมสมองประมาณนั้น
ใช่ใช่ โดยดร.อเล็กซ์ กรีนโกล ผู้ซึ่งเป็นนักวิจัยนะฮะ
ไอ้ที่เป็นโค้ชของแมนยูใช่ไหม
เฮ้ยคนละคนกันพี่นั่นมันอเล็กซ์ เฟอร์กูสัน
อเล็กเฟอร์กูสัน
อ๋ออ๋อขอโทษขอโทษ เฉียบเลยอะ
แล้วเขายังเป็นอยู่อ่ะพี่ <laughs> โค้ชแมนยูเนี่ย
เนี่ย แล้วผมจะเล่าอะไรให้คนดูฟังเนี่ยก็เล่าไม่ได้เลยเพราะพี่
ไม่ใช่เรามั้งเนี่ย
โอเคขอโทษขอโทษขอโทษเอาต่อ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 โหคนดูนี่
สัตว์พูด เออเนี่ย
เออ
นี่ไง Rescue Dr. Green Go นี่
เออ สรุปว่ามันจะเขียวหรือมันจะทอง
มันเป็นเขียวทองพี่
อ๋อ
เขาเป็นคนตระกูลเขียวทอง
อืม
ไอ้เขียวทองนี่มันสีเป็นยังไงวะเนี่ยมันนึกไม่ออกเลยนะ
อืม รู้จักแต่อย่างอื่นทองอ่ะ
ขุดทองหรือเปล่า
ใช่ใช่คุณทองดิ
Phoenix,
เอ้ยเอาเชิญเลยเชิญฟินิกซ์เอา
how's it look from up here?
ฟินิกซ์เรากำลังมองหาอะไรบางอย่างอยู่ ที่ก็ตอนนี้เรากำลังมองหาบ้านคุณ กรีนโกล
We gotta hold for backup.
ซึ่งดูท่าทางแล้ว ไม่น่าจะเข้าไปได้เลย
He's dead if we wait. We gotta get him out now.
ขอกำลัง เสริมด่วน
กูว่ามันตายไปแล้วมึงอย่าเข้าไปเลย ไม่จริงอะ
Going silent.
เป็นภารกิจเราที่เราต้องไปดูแล ไปเถอะแดเนียล
อ่ะ
ยอยืดสวัสดีครับผม เจดครับ
เฮ้ย มาเราควรจะย่อยืดก่อนมา
เป็น คนใส่หมวก
ออกกำลังก่อนมา
คนใส่หมวกนะฮะชื่อคุณเจต
ออกละโอเคออกกำลังก่อน
พี่มิวเป็นไดนา
โอเค คุณเจนพบครับ
โอ้โหสุดสวย
เป็น
มากับพี่ก่อนได้ไหมก่อนที่จะไป
พี่พบเป็นคนกู้ระเบิดชื่ออะไรนะลืม
เรียกผมว่าพี่ป้างแล้วกันนะฮะ
โอเค พี่ป้าง
Eyes open for a lurker.
ไปเราพร้อมแล้วเราได้ยืดสายแล้วพร้อมลุยโอ้โหฟังเสียงมาอีกแล้ว
ผม
เวรกรรมทำไมมาเร็วอย่างนี
โอเคพวกเรากลับกันเถอะ
ลุย้เพื่อน
Target's 12 o'clock.
โอเคตอนนี้เป้าหมายอยู่ที่
โอ้โหโอ้นี่ไงกูว่าแล้วจะว่าแล้ว
12 นาฬิกา
เสียงอยู่ไหน
Checkpoint's wired with an alarm.
นั่น
อยู่นี่นี่เอง
A diversion. We draw the Zeds away from Gringold and buy him some time.
ไอ้จุดไฟจุดไฟจุดไฟ
Affirmative. Clear the compound and place defenses.
ไฟจุดไฟ
อ๋อยิงใส่น้ำมันได้นี่หว่าใช่ไหม
ใส่น้ำมันได้ไฟจุดไฟ
โอเค เฮ้ยพบอาวุธส่วนตัวนายอ่ะเลื่อยอะเลื่อยอะเปล่า
ไม่เป็นไรผมมีปืนใหญ่แล้วผมมีปืนจุดระเบิดอยู่
โอเคโอเค
เพราะผมเป็นนักกู้ระเบิดแล้วพี่คราวนี้ผมไม่ใช่ ดำตับเป็ดแล้ว
โอเคจัดไป
เฮ้ยมี armor
เฮ้ยข้างบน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 เดี๋ยวกูขึ้นไปเปิดเอง
อ๋อมีรั้วลวดหนาม
activate แล้ว เปิดยัง โอ้โหเฮ้ยเพื่อนกูโดนมันปั๊มกูอ้าว
Spotted a lurker!
อ้าวโอ้ยก็เสียตัว
ได้โยได้โย
เฮ้ยโดนอีกแล้วว่ะ
มาแล้ว
แต่ละคน
มามันมาแล้ว
โอ้มาแล้วเพื่อนข้างหลัง
We've got to shut him up!
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เหม่งทำไมมึงไม่ขึ้นมาไอ้เหม่ง
เดี๋ยวกำลังขึ้นไปพี่ ไอ้เพื่อนโดนมันนั่นน่ะแดเนียล
โยนแม่งเลยเร็วดี เพื่อนรอดไหมน่ะ
มันบอกว่าให้หุบปาก
เฮ้ยเพื่อนได้ยินตัวเสียงกรีดร้องมาอยู่ไหนวะหาดิ
ตายแล้วครับตายแล้วผมยิงแล้ว ไอ้ shut up เมื่อกี้คือ ฆ่าไอ้ตัวนั้นมันเลยตะโกนว่า shut up
โอเค
Hold your ground!
เอามีกระสุนอยู่ที่นี่มีกระสุนด้วย ระเบิดใครจะมาเอาอยู่นี่ ข้างบนข้างบนโดน
This'll keep 'em busy!
เอ้ยกูว่าเราเดินเถอะว่ะเราอย่าไปหยุดยิงกับมันเลยว่ะ มันมีให้เดินป่ะวะหรือว่าต้องเคลียร์หมด
เรา
ให้
อ๋อ
ต้อง defend
defense มันให้ defense
เออ defense นี่ว่ะ
checkpoint ใกล้เต็มแล้วพี่ใกล้เต็มแล้ว อดกั้นอีกสักหน่อย
โอเค
เหยียบหัวเหยียบหัวดิ
แดเนียลมึงจะตายแล้วเนี่ย
เอ้ยไอ้นักวิ่งนักวิ่ง ทางซ้ายกูโอเค
อ่ะ
ใครไม่มีกระสุนโอ้ยนี่น่าสงสารชิบหายเลย แปดยิงซะ
แน่นชุดครับระวังอยู่ใต้สะพาน
อะไรนะ
แน่นชุดแน่นชุดมันขึ้นมาหาผม
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
ระเบิด
ไปแล้ว
โดนแล้วกู
ตายเปล่า
ยังครับ
โอเคได้เพื่อน เหมือนเพื่อนเราตายอยู่ตรงไหนวะ
ทีมอัลฟาตอนนี้ทุกอย่างเคลียร์หมดแล้ว
Gringolds are sitting duck. Move out!
บ้าชิบหายเลยที่ต้องมาป้องกันอะไรใครคนเดียวเนี่ย
โอ้ยไอ้เหม่งกูตกใจมึงจริงนะเว้ยกูไม่โกหกเลยอ่ะ กูคิดว่าไอ้คนใส่ชุดนั่นอ่ะชุดเหล็กอ่ะ
ไอ้แน่นชุด
เออ
แน่นชุดแน่นชุด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แน่นชุด
Opening the gate.
ไปประตูเปิดแล้วพักพวก
ทางนี้ทางนี้นี่
เดินขึ้นเนินเลยครับผม
I hope you're right about this guy, Wolf. I'm not gonna lie, satellite weapon sounds like bullshit.
ไอ้นี่ตายจริงไหมเนี่ย
I saw it test fired.
โอเคตาย จริง
Melted a Merkava tank.
ตอนนี้กูแย่มากเลยว่ะ
Inside, now!
เหมือนแบบรู้สึกว่าแบบ
Lock that door!
อีเจนคันแม่งอยู่ในหัวสมองกูตลอดเวลาเลยอะเจนค่ะ <laughs> กูทำยังไงดีว่ามันจะไปจากหัวกูเนี่ย กูไม่น่าไปเผลอฟังมันเลยเนี่ย
ยังไง
มันเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรอะ ซาวที่ทำให้เราไอ้นี่เนาะ
โอ้ยมี med kit อันนึงมี med kit อันนึงเอ๊ะ
โอเค
โอเคเอาไปเลย ไปไปไปเลยต่อโอ๊ยมาอีกแล้ว
Screamers bringing in more!
หนูชื่อเจนมากับภพแล้วก็มากับเจด
เฮ้ย มี screamer มี screamer
I see a gas bag!
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังวิ่งวิ่งไปวิ่งข้างบนเถอะไปเฮ้ยไป
Stay close!
กูเห็น screamer แล้ว
Lurker nearby!
ตายยังวะ
We gotta shut him up!
Screamer อยู่ข้างนอก screamer อยู่ข้างนอก
เออกูปาระเบิดแล้วปาระเบิดแล้ว
See you, Alpha. You're coming up on the objective. Head for the searchlight.
ตายปะวะ เฮ้ยมัน ปั๊มกูปั๊มโอ้ย
They have a visual.
ชักไม่ดีแล้วเพื่อน โอเคโอเค
Reach reach ต้องขึ้นบันไดครับ ต้องขึ้นบันไดครับ
ให้ไวให้ไวเลยเพื่อนไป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 
มาทางนี้ครับมาทางนี้ครับ พี่พงษ์อยู่ไหนครับ ไกลมากครับ
อยู่นี่ครับ
จังหวะนี้
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
ขึ้นมา ขึ้นมา คุณมาเดี๋ยวนี้ครับ regroup regroup
เฮ้ย
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอของเจอของ
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ ผมเดินออกมาแล้วดักข้างนอกให้หมดแล้ว
Now that's a weapon.
Heavy machine gun
ไอ้ duck ที่มันแปลว่าเป็ดใช่ไหม
ใช่ครับพี่
มันอันนั้นมัน duck
เล่นอะไรกันครับเนี่ย
ลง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 
Quiet.
เฮ้ยเหมือนเนี่ยเหมือนเป็นสุสานเลยว่ะตรงเนี้ยใช่ป่าวะ
ด่านที่เราเล่น deathmatch กันไงพี่
เออใช่วะ เออเออใช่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  ไหมเขาว่าไงอัลฟาเขาว่าไงบ้าง
ตอนนี้คุณอยู่ในตำแหน่งที่จะเป็นบ้านของ คุณด็อกเตอร์อเล็กซ์กรีนวูดแล้ว
เหรอ อันนี้บ้านของมันแล้วเนี่ยไอ้ด็อกเตอร์กิน
โอ้ มั่ว
ใช่
Bodies must be a week old.
โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ยังจะอยู่อีกเหรอ
เขากลัวไง ต้องไปช่วยเขาออกมาครับ
เดี๋ยวดูกู เออโหบ้านมันโคตรน่ากลัวเลยว่ะ เจอไหมด็อกเตอร์ฮัลโหล
Anybody alive in here?
แล้ว
เฮ้ยต้องสร้าง barricade อยู่ตรงนี้ด้วยเว้ย
มีใครอยู่ที่นี่ไหม
สร้าง barricade ตรงทางเข้า กูตอกไม้
เฮ้ยตรงนี้มี ของดี เลย
Phoenix, we got the doc. We're shipping out.
ของดีเพียบเลย
เอ้ยเอ้ยใครจะฮิวกูงั้นกูฮิวตัวเองก่อน เดี๋ยวจะได้เอาอันใหม่
ผมเลือดครึ่งหนึ่ง
Let's get this
กู
เลือดครึ่งหนึ่งทุก คนเลย
place locked down.
ไม่เอาก็ได้
เอามีอีกไหมเราเร็วเอาไปมีอันนึงอ่ะ ไม่งั้นมึงก็ฮิวให้ดานิเอลแล้วก็ เอาไปไอ้ภพก็มึงฮิวเหรอภพแล้วมาเอาอันใหม่ไป
ไม่ต้องฮิวให้แดเนียลหรอก
เออภพมาเอาไป
แดเนียลมันยืนให้ตี
ภพมึงฮิวเองแล้วเอาไป
เนี่ยเอาละนี่มันต้องไปติดตั้งปืนก่อนอีก20วิมันจะมาเนี่ยพี่
Much better.
อยู่ตรงไหนวะ
ผมได้มาแล้วเดี๋ยวผมหาที่ตั้งปืนก่อนขึ้นแมงบนก่อนแล้ว
ไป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 
นี่ไง
นี่ก็มี
นี่ไง
Doctor, you okay?
นี่ไงด็อกเตอร์
I thought I was dead.
อุ้ยยิงเข้าไม่ได้
เฮ้ยตั้งปืนตรงไหนได้บ้างเนี่ย
อุ้ยกูเจอที่ปังปืนแล้วโอ้โหเราช้าว่ะเรามัวแต่เก็บของว่ะ
Placed an auto turret.
พบ คุ้มกันกูทีคุ้มกัน กูจะไปตั้งปืนข้างล่าง
โอเค
เดี๋ยวกูไปตั้งปืนก่อนคุ้มกันกูหน่อย สวยเพื่อน
พี่เข้ามาพี่ผมข้างนอก
เมื่อกี้ไปตั้งปืนอยู่โอ้โห
ตั้งปืนไปตั้งปืนไปตั้งปืนอยู่
โอ้ยระเบิดหน้าหักเลย
ต้องตีไม้เนี่ยตอกไม้เนี่ยมาปึ๊บ ปิดประตูปิดประตูอย่าให้มันเข้ามา
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โล่ง
นี่เดี๋ยวผมอยู่ข้างบนผมเคลียร์ข้างบนให้
เดี๋ยวกูไปดูแลด็อกเตอร์แป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยวกระสุนจะหมดว่ะเดี๋ยวเอากระสุนก่อน เฮ้ยเหมือนตู้กรีดร้องอีกแล้วว่ะ อยู่ไหนวะหาดิ
อยู่โน่นอยู่โน่น
เคลียร์แล้ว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  เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว Screamer
โอเค
Reloading!
ดูคนละประตูเลยพี่มันเข้ามาได้ทุกทาง
นี่ไง ผมดูฝั่งนี้ผมดูฝั่งนี้ฝั่งที่ไอเนี่ย
ข้างบนชั้นสองเป็นอย่างไร
โอเค
สบายดี
อากาศดีอากาศดี
นะฮะอ่ะงั้นเดี๋ยวขึ้นไปด้วยอากาศดี ใครเขาเคาะอะไรอะ
เดี๋ยวนะ
Going to the big gun!
เงียบเงียบปากกันหน่อย
กลัวนะกลัวนะกลัวนะเนี่ยกลัวนะกลัวนะกลัวนะครับ
เอ้ยเอ้ย มันมีจะมามีคนมีซอมบี้จะมาฆ่าด็อกเตอร์ว่ะดีกูมาเจอพอดี
Protect ด็อกเตอร์ด้วยฮะผมอยากเห็นหน้าด็อกเตอร์ นี่เหรออยู่ในห้อง
เฮ้ยขึ้นฝั่งนี้
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
ถือปืนสั้น
Gas bag!
โอเค
จอบกับ gas bag
ไปให้ข้างนี้เยอะ
โหเยอะว่ะ
ช็อตมึงเจอเข้าไป
ไม่ค่อยมีเงินใช่ไหมช่วงนี้เลยช็อต
ใช่ครับพี่
ดีครับดี
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีพี่ช่วงนี้
โอเคด็อกเตอร์อยู่ปลอดภัย
เฮ้ยโอ้โหมาเยอะเลยพี่
ตรงไหนวะ
เนี่ยมันขึ้นมาแล้ว
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ระวังพี่มิว
เฮ้ยกูตกชิบหายแล้ว
โอ้มันล้วงพี่แล้วขึ้นมาขึ้นมา
แม่งล้วง
ด้านล่างซอมบี้สามารถเข้ามาได้ขอกำลังเสริมด่วน
Clear for now.
โอ้ยโดน
เอากระสุนแป๊บนึง
โดน
อะไรโดนอะไรโดนวะ
โดน
อ้าวข้างบนเหรอ
บนโดน
โอ้มันขึ้นไปข้างบนได้ยังไงอ่ะ
ตายเปล่า
โอ้โอ้โอ้
ต้องอยู่สองสองนะฮะ
อยู่หน้าห้องด็อกเตอร์นี่แหละ
พบเกิดยัง
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ตอนนี้ทางบันไดชั้นสองเต็มเลย
อากาศเริ่มไม่ดีไอ้เขา
หมายถึงคนยิงกูเนี่ยเต็มเลย
Lurker in the zone!
เฮ้ยปิดประตูสิวะไอ้ห่า
Alpha, nothing moving out here. You're clear.
อัลฟาได้ข่าวว่าคุณกำลัง เจอของดี
Doctor, we're leaving.
ด็อกเตอร์ออกไปได้แล้ว
Can't leave without the launch codes.
Defense House สำเร็จแล้ว
โอเคสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วด็อกเตอร์
What?
ออกมาเหอะ
สวัสดีครับด็อกเตอร์สวัสดีครับ
Launch codes?
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Without them, the satellite is useless.
นี่เนี่ยมึงคนเดียวเลยเนี่ยด็อก
สวัสดีครับ สวัสดี ครับ
Where are they?
ด็อกเตอร์บอกว่า
ไป
Okay, I've been
กู
เราต้องไป
tracking them.
ไปไม่ ได้
One is at the hospital and one is at the consulate.
interact ประตู ข้างล่าง
แสดงว่าประตูด็อกเตอร์เสียเราต้องเปิดด้วยมือ
มึงล้อกูเล่นใช่ ไหมด็อกเตอร์
Oh, suck it up. Let's find the damn codes.
นี่ฮะห้องใต้ดิน ห้องใต้ดิน มาครับ ห้องใต้ดินครับ
เดี๋ยวเอาระเบิดแป๊บนึงเอาระเบิดแป๊บนึง โอเคไป
เออผมเติมกระสุนก่อน
เติมกระสุนเติมระเบิด
ไป
ให้เรียบร้อย
เอาของที่ด็อกเตอร์สั่งไว้ครับ เราบอกให้ด็อกเตอร์ไปด็อกเตอร์บอกว่ากูยังไม่อยากไปเพราะว่ากูลืมของบางอย่างไว้
ไปครับ basement
เราก็เลยถามด็อกเตอร์ว่าลืมอะไรไว้มันบอกว่าลืมบะหมี่เกี๊ยว
เฮ้ย
เราก็เลยบอกไอ้เหี้ยเอ้ยมึงลืมบะหมี่เกี๊ยวเนี่ยนะ
เป็นเรื่องเป็นราว
เนี่ยครับภารกิจตามหาบะหมี่เกี๊ยว
โอ๊ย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 จะตายจะตาย
เดี๋ยว
มาแล้ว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 
จะตายจะตาย
หายแล้วซ่อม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 แล้ว
ระวังหลัง
เมื่อกี้กูเห็นกล่องอะไรสักอย่าง
Stay down!
โอ้โห
กองปืนครับกองปืน เสียงอะไร นะ
I see a gas bag! Strike one gas bag!
Screamer
ใครโดนใครโดนใครโดน เพื่อนโดนเหรอ ช่วยเพื่อนก่อน
ระวังโดนพ่นหน้าครับ
ด็อกเตอร์บอกเออกูหิวมากเลยบะหมี่เกี๊ยวกูอยู่ไหนหาให้กูหน่อย
มีฮิวเปล่าใครจะพลังอ๋อดานิเอลปล่อยดานิเอลไป
ผมครับผม เฮ้ยระเบิด
เผื่อมันต้องมีประตูลับให้เราเปิดแน่เลยจะเป็นระเบิด
ใครมีฮิวไหม
ไฟบูทอะไรวะเนี่ย
ฮิวหมดยังฮะหมดแล้วเหรอ
เขาบอกให้หากล่องบะหมี่เกี๊ยว Easy Go ครับพี่
โอเคสองอันสองอันไปไป
Moving up the stairs.
อัลฟา
Briefcase
อัลฟาเร็วหน่อย
โอ้อย่ายิงหลังผม
อันนี้ปืนนี่เอ้ยเอ้ย ขอว่านี่ปืน เอาดิปะวะ
นี่ไงหนึ่งอัน นี่ไง briefcase
เออ
Nice work.
ได้ปืนโปรดแล้วได้
Now let's find the next one and get out of here.
ปืนโปรดแล้ว
อีกอันนึงอยู่ข้างล่าง
อีกอันนึงอีกอันนึง
We're going for the second case. Green Gold, be ready.
Second case เสียงมันแบบ
รีบๆเอาเถอะอีห่าแดกที่อะไรแดกทั้งสองกล่อง
เออ กล่องเดียวก็อิ่มแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วเห็นดาวแล้วเห็นดอกดาวแล้วอยู่ไหนวะ
ต้องเอาระเบิดที่เก็บได้เมื่อกี้มันระเบิดประตูตรงนี้ฮะ
อ๋ออยู่
Come on, you sons of bitches!
ฆ่าละฆ่าละ Screamer
Screamer's bringing in more! Hazmat, coming in! Disgusting!
ซอสไปเดซอสไปเด
Reloading!
ระวังระวังพี่มิว
แน่นแน่นมาแน่นมา
ไปเพื่อนไปไปไปรีบไปเถอะ
I need a drink.
ตกลงเราได้อีกอันนึงแล้วเหรอ
ไม่รู้มันมาให้ไปทางนี้
ยังมันอยู่อีกทางนึงมันอยู่อีกทางนึง
มันให้มา
ขึ้นไปก่อนครับ
เฮ้ยเมื่อกี้พี่มันมีประตูที่ ต้องใช้ระเบิดพังออกไปเพื่อให้ไอ้นี่ได้อ่ะให้เข้าไปได้อ่ะไม่รู้เหมือนกัน แต่พี่ไม่ได้ใช้ระเบิดใช่ไหม
เอาเหรอไม่เป็นไร
นี่กูเดิน
ผมเจอประตูอ่ะ
นี่กูเดินวนมั่วแล้วเนี่ย
นี่ทางนี้ทางนี้
วนกลับมาทางเดิมเว้ยเชื่อเปล่า
เออเหมือนกันวนมาทางเดิม แม่ มันทำทางอะไรของมันวะเนี่ย ให้กูงงเนี่ย
ผมเห็นประตูผมเห็นประตู
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อัลฟาทำเวลาด้วย
โอ้โหนี่ไง
Keep a tight group. Do I look like a thief? Reload!
โอเค โอ้โหเพื่อน เอากระสุนก่อนเพื่อน
นี่ไงประตูพี่ประตู
ไหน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 
เนี่ยต้องใช้ระเบิดเนี่ย
มา
เดี๋ยวทำการนะ
ผมเนี่ย อ้าวนี่ไง briefcase เนี่ย โอ้โถ
Got number two.
โอ้โห
Let's get the doc and get out.
ตาหรือถั่ว
ไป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 
มาแล้ววาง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 แล้ว
อะไรนะหาที่แอบดีๆระเบิดประตู
Gringo, our base has a
แดเนียล
โอ้ดาเนียล
satellite link. Can you use it?
ดาเนียลโอ้โห
เต็มตาเลยไม่เป็นไรแดเนียลไม่เป็นไร
เอ้ยมีที่พี่ฮิ ว
โอ้โหฮิวกูฮิวเลย
ไปเลยไปเลยเจ็ดเจ็ดเอาเลยเจ็ดไปเลย
โอ้
ในกล่องมีอะไรวะ
ของดี
เอ้ยมีที่ฮิวอันนึงงั้นเดี๋ยวกูฮิวตัวเองก่อนนะ
โอ้ที่ฮิวอีกอันนึงโอ้โหสบายแล้วทีนี้
กูฮิวตัวเองก่อนโอเคกูฮิว โหรู้สึกว่าโล่งใจ
ข้างนอกเสียงร้องโหยหวนมากเลยนะ
พี่เหมือนมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เออได้ screamer แล้วอะ
We gotta shut him up! Gas bag!
แก๊สพิษว่ะแก๊สพิษ
โอ้
หา screamer ก่อนอยู่ไหนวะ
ข้างหลังข้างหลังผม
ระวังตัวฉีดหน้า มาทุกแขนงเลย
หาเอ้ยเฮียต้องหา screamer ก่อนว่ะไม่งั้นมันไม่ได้ว่ะ
นั่นไงครับ
เจอยัง screamer เอาตายแล้วตายแล้ว
ไม่ใช่ ไม่อยู่ข้างนอก
Let's pick up Gringold and head to evac.
ยาหมดแล้วเห รอ
We got wounded!
หาไหนว่า screamer
ขวาทางขวา
ข้างนอกทางขวาครับออกไปทางขวามือ แต่ในบ้านเนี่ยแย่แล้ว
ไหน ทำไมมันไม่ขึ้นหน้าจอกูวะ
ได้ไงได้ไงได้ไงเดินออกไปทางซ้ายครับพี่
นี่ผมไปอยู่
Screamer sighted!
ร้อย
ตาย
ไปหมดแล้ว ไป อัลฟามึงทำ หาอะไรกูอยู่ตั้งนาน
Return green go Return green go Return green go
กูให้มึงไปแค่ไปเอาดัวด็อกเตอร์มามึงไปไหนกันเนี่ย
ไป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 ลุยต่อลุยต่อ
มาทางนี้ครับมาทางนี้ครับมาทางนี้ครับ
ตามมาเลยครับตามมาเลย ตามมาเลยครับ
ลงไปกันหรือยังเนี่ย
เฮ้ยมีคนโดนว่ะมีคนโดนว่ะแดเนียลตายแล้วนะแดเนียลอ่ะ
ก็แดเนียลโชคดีนะ
พี่มิวปิดทางเขาเปล่า
เออว่ะ
ทางนี้ทางนี้
กูจะไปตามแดเนียลเฉยเลย
ทางนี้พี่
ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยวมันก็เกิดเองแดเนียลเนี่ย
วอสโฮออน
Stop dicking around. Let's get out of here.
กลับมาที่บ้านอีกแล้ว
ขึ้นข้างบนข้างบน
ตั้งแต่ทางมันเลี้ยวไปเลี้ยวมามันไอ้นี่วะ
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
กลับไปหาด็อก
ต้องลอยไปหาด็อกเตอร์ เดี๋ยวกูเอาไปเติมกระสุนก่อน
อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีผีวิ่งมาแน่นแน่นแน่นวิ่งมาจากข้างล่าง
All exterminated.
กูเคลียร์แล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง
โอเค
Alpha, form up. We move together.
โอเค อัลฟาเตรียมตัวเราจะออกไปแล้วนะ
มันให้มา together พี่ทุกคน
ใช่ครับ ไป
We move as Phoenix.
ผมขออยู่ในนี้ได้ไหมด็อกเตอร์
You ready? We're coming out.
ด็อกเตอร์มีอะไรให้ผมไหม
อย่างนี้
โอ้เรา ต้อง cover ด็อกเตอร์
We could use the rooftops to get there.
ดีๆเดี๋ยวนี้
เฮ้ยไปไหนวะ
ตามด็อกเตอร์มาเร็วพี่
อ๋อ
ประตูมาเลยพี่
เนี่ยไม่กลัวกลัวไม่งานยาก
เราวิ่ง ดาดฟ้าไปเฉินหลงเลย
ดูแลด็อกเตอร์นี่แหละ
Gate is locked. Open it! I got it.
โอ้ ระเบิด
Buy me some time.
เซอร์เลยกูด็อกไปแล้วอะด็อกอะ
Massive horde heading in!
ไปไปไป
เอาไป
ไปเข้าเข้า
That's a shitload of
ผมช็อตดักไว้ไป
ไหนวะ Keep zombie off เดี๋ยวเขามันบอกว่าเราต้องไม่ซอมไอ้นั่นนะเข้าไปใน เฮลิคอปเตอร์อะเอ้ยทางนี้เพื่อน
Fire on that pyramid!
ทางนี้ทางนี้
เดี๋ยว
เคลียร์เคลียร์ยิงเคลียร์ยิงเคลียร์ย้ายมันขึ้นไปได้
Got injured!
Get me meds!
โอ้ my god ร่วงแล้ว what the fuck ช่วยด้วย
พี่พบดาว
ช่วยก่อนช่วยก่อนเดี๋ยวกูเคลียร์ดีก่อนครับ
โอ้ เอานี่ด็อกเตอร์ที่ว่าโอ้โหที่โดนลุมทึงอยู่เนี่ย โอ้ย
มา จุดไม้ดอกไม้ไฟเรียบร้อย
สวยเพื่อนสวย
หมดแล้วเว้ย
ย้ายมันขึ้นไปได้ย้ายมันขึ้นไปได้ย้ายมัน
หมดแล้วเว้ย
กูโดดไปได้ไหมวะเนี่ยโมโหแล้ว แต่ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วมา ทางนี้เพื่อนนี้มีปืนมีอะไรให้เรียบร้อยเลย
There's the swarm!
ไม่มีฮิวอ่ะเอ้ยมีฮิวมีฮิวใครฮิวไหมพบฮิวพบฮิว
เดี๋ยวฮิวตัวเองก่อน โหเพียบเลยว่ะ
พบฮิว7ฮิว ตรงไหนพี่เจ้าวะ
โอ้ผมเลือดอีกเยอะเลย
นี่ไง ด้านข้างนี้ไงเนี่ยมันมาแล้วเนี่ย
ไม่มันมีสองอันไงมันมีฮิวอีกอันนึงอ่ะเสียดาย
งั้นผมฮิว
ฮิวเลยฮิวเลยแล้วฮิวแล้วเก็บเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปรีบไปเหอะรีบไปเหอะ
เฮ้ยอย่าให้มันขึ้นเฮลิคอปเตอร์เร็วเร็วเร็วยิงยิงยิง
เฮ้ย
ปาอะไรก็ได้ปาไป
เฮียเอ้ยไปแล้วคอปเตอร์นะ
ช่วยด้วยข้างหลังข้างหลังช่วยด้วย อ๋อเดินได้อยู่
โอ้ยแพ้ว่ะแพ้ว่ะ มันไปคอปเตอร์แล้วน่ะ
Reloading!
ยิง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  เน้นคอปเตอร์ก่อนเน้นคอปเตอร์ก่อน เร็วเร็ว
On it, Phoenix.
ระเบิดมีอะไรปาไปให้หมด โอเค
Who's next?
มาใครจะเป็นรายต่อไป
หมดยางหมดยางตรงคอปเตอร์อะ
เฮ้ย
กระสุนหมดว่ะเพื่อน
โอ้โหด็อกเตอร์
Swap it out!
That's what you get.
ไปฝั่งนี้
กูอยากได้กระสุนเพื่อน
ตามผมมาตามผมมา โอ้โห
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
That was too close.
ตามผมมา
ไปไปไป
ตามผมมา
อยากได้กระสุนเราอยากได้กระสุนตอนนี้
Moving to you, Phoenix.
ไปไปไปเลยไม่มีกระสุนแล้วพี่ไม่ยิงคอปเตอร์แล้ว
ไปเลยครับพี่ไม่มีซอมบี้เลย ถึงแล้วเราจะไปแล้วอันนี้ไงกระสุน
เก็บก่อนเก็บก่อนขอเก็บก่อนแล้วกัน
อ๋อ
ผมว่ามีบวกอีกว่ะผมว่ามีบวกอีกว่ะ
เออมีบวกอ่ะไม่ให้กระสุนอย่างเงี้ยมีบวกอีกแน่นอนเลยเนี่ย
อย่างไม่จบไปแค่นี้ครับ
นะฟังเสียงดิ
เราขึ้นไม่ได้
defend คอปเตอร์แล้วเนี่ย มันจะมาไหนวะ
ยังไงมาทางนี้พี่ มาทางเดิมนี่แหละแต่เปลี่ยนมุมมองเขา
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังก็มาข้างหลังก็มา ดูแลกูทีดูแลกูทีดูแลกูทีกูยิงปืนกลอยู่นี่ดูแลข้างหลังกูทีเห็นเปล่า
ดูดู
โอเคโอเคโอเค
ดูคนละด้านดูคนละด้าน
Come on, bitches!
มาเลย
อะไรวะเฮ้ยพี่แน่นพี่แน่นขึ้น เอ้ย
มา
I'm on a tear!
โอ้ my god เยอะชิ บเป่งเลย
How much longer, Phoenix?
เร็วเร็วใกล้ใกล้ใกล้ครบแล้วใกล้ครบแล้ว
เดี๋ยวนี้คอปเตอร์มันสตาร์ทรถนานขนาดนี้เลยวะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
พอดีคนขับเขาไปเข้าห้องน้ำอยู่พี่รอแป๊บนึง
โอ้
มันใช้เวลาขี้ไหมเพื่อน
ฉี่จะแตกแล้วเนี่ยกูเนี่ย
ข้างหลังข้างหลัง
เอาไปเข้าห้องน้ำ
ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
อ้าวตรงนี้มีป้อมปืนอีกโอ้โถเอ้ย
ช่วยกันหน่อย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 
ก็ใส่แน่
เฮ้ยดูแลดูหลังกูด้วยดูหลังกูด้วย
เฮ้ย
The bull never wins, mate.
สวยเพื่อน
Drop the gas.
โอ้มันมาเยอะจังวะ
ดูฝั่งซ้ายให้ผมหน่อยได้ไหมผมหันได้แค่เนี้ย เดี๋ยวผมดูฝั่งนี้เองพี่ภพ
โอเคโอเคโอเค
ไปขึ้นแคทวอล์กได้แล้วไปเร็วไปเร็วขึ้นได้แล้วพี่
โอ้เยอะว่ะ ขึ้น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 มาเล่นรูปมาในสีมาสีฟ้านะสีฟ้าสีฟ้า
ไปแล้วครับไปครับเอสเซมเบิลเอสเซมเบิล
Everybody okay?
โอ้โหสุดยอด
โอ้โห
Anyone get bit?
เฮ้ยอ้าวแล้วทีนี้เรามาเยอะเชียวเมื่อกี้นี่ก็ขึ้นมากันไม่ได้
นี่พวกเรายิ่งเล่น
โดนกัด
อ่ะ
พวกเรานี่ยิ่งเล่นยิ่งเล่นยิ่ง
ไหม
เก่งกันเนี่ย
We could fight our whole lives and never make a goddamn
โอ้ โหเฮ
ยอดโอ้โห
difference.
เป็นไงครับภารกิจช่วยดร.อเล็กซ์กรีนวูดกับการไปซื้อบะหมี่เกี๊ยวให้เขากินอีก2กล่องนะฮะ
อืม สุดยอดโอ้โห วันนี้คนดูยิ้มอ่ะมีความสุข
ด็อกเตอร์ยังมาถามเราอีกนะเป็นไงบ้างมีใครโดนกัดบ้างไหม
กูนี่แหละ
คือที่ผมเห็นนะคือด็อกเตอร์เนี่ยโดนลุมถึงอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยเขาไปป้องกันเฮลิคอปเตอร์อยู่
ดีละกำสนอง
โอ้โหเป็นไงรอบนี้ Head Hunter ครับผม
โอ้
42หัวสั่น
จริงเหรอวะเอ้ยแต่กูยิงนำอีกแล้วว่ะ
เป็นไงโอ้โห
กูฆ่านำทุกตาเลยอ่ะ เกรงใจกันไหม
ไม่เป็นไรพี่
โอ้เออว่ะพบเข้าหัว12อ่ะพี่19เองว่ะ
ทำลายสถิติเลย
เดี๋ยว แล้วเอาดาเนียลมาทำอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ทำอะไรเลย
ดาเนียลเอามาดาวอย่างเดียวอะ
เฮ้ยแต่ผมมีระเบิดไอ้ที่เหมือนระเบิด C4 ไม่รู้จะเอาไปใช้เมื่อไหร่งงๆอยู่เหมือนกันมีทั้ง2กล่อง
โยนได้โยนได้
โยนไม่ได้นะโยนได้เหรอ
โยนได้โยนได้พี่ใช้โยนได้โยนได้
กดยังไงอ่ะกด scroll เหมือนเดิม
ก็กดโยนมันไปแหละ
กดแล้วมันไม่เห็นขึ้นเลยก็เลยงงๆ
ไปงั้นเดี๋ยวเรา ปาปิดคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน episode หน้า
ครับผม
เยรูซาเล็ม
ครับ
โอ
เย่
ขอบคุณมาก
เคอย่าลืม
ลูซาเลม
ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
ได้ครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
มิวค่ะมิวค่ะ
เอ้ ยทุกคลิป
เขียนเพลงมึงนะพี่
ผมชื่อมิวมากับภพแล้วก็มาจากเจด
โอเคครับผมสวัสดีครับ
โอเค โอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อ้าวปิดไงวะเนี่ยกู